ครับก็เดี๋ยวมารีวิว เทพไฟนรกนะครับพอดีเห็นมี ท่านถามมานะครับก็เซตจริงๆเซตไว้แล้วล่ะ เดี๋ยวนะ นี่ไฟนรกนะครับก็เป็น ชื่อเทพนก ปี้พังนะครับจิงเว่ย คุณสมบัติคือเมื่อทหารเรือสร้าง damage นะครับเป็นประเภททหารเรือนะครับพ่วงสถานะสลาย1ชิ้นและมีโอกาส 50% ได้รับ damage ที่สร้างโดยสถานะติดตัวทันที ก็อันนี้คนคงไม่ค่อยเน้นมากครับคือให้นึกถึงทัพเผาเนาะ ปกติ เผาเนี่ยมันต้องจบรอบนะครับมันถึงจะสร้าง damage แต่ว่าเนี่ยถ้า ติดอันเนี้ยมันก็จะ ได้รับสถานะ damage จากเผาทันทีนะครับแต่ว่าที่หลายๆคนใช้กันนะครับเขา สนใจไอสถานะสลายนะครับแต่ผมจะเรียกมันว่าเสกควายนะครับผมว่ามันเหมือน ควายอ่ะมันเหมือนเขาควายอ่ะก็เดี๋ยวมา ลองดูนะครับอันนี้จริงๆทำผล ทดสอบมาให้แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ตัวขุนพลก่อนเนาะ เดี๋ยวผมปรับก่อนก็ที่ผมเลือกมาใช้นะครับก็วิธีดูก็กดประเภทนะครับทหารธนู แล้วก็ทหารเรือมีใครบ้างก็ดูกันตามนี้เลยซุนกวนจิวยี่ลกซุนวุยกายก็ สังเกตเนี่ยหลักๆจะเป็นง้อนะครับเนี่ยง้อหมดเลย มีจกมาบ้างนะครับแต่ว่าง้อจะเยอะกว่านะครับดังนั้นใครที่ เล่นขุนฝ่ายง้อเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ใช้ขุนพลมากกว่า ดังนั้นก็มาที่ผมเซตไว้นะครับเดี๋ยวผมเซตเป็นทหารเรือก่อน ผมก็กดเป็นทหารเรือ นะครับ ทหารเรือ นี่ก็ ทหารเรือ นะครับจิวยี่มันหลายตัวเนาะ จิวยี่ SP จิวยี่ Limited จิวยี่ธรรมดาลกซุนก็เหมือนกันทหารเรือ นี่ก็ทหารเรือนะครับเดี๋ยว ทดสอบไปด้วยกันใหม่เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวอาจจะเสียเวลาดูนิดนึง ผมอาจจะไม่ได้กด speed อะไร ก็เดี๋ยวผมจริงๆอ่ะผมว่ามันมี bug นะแต่เดี๋ยวเราดูไปด้วยกัน ผมเป็นลกซุนกับเดี๋ยวผมเอาเป็นตัว ลอง damage แล้วกันเนาะ เอา ENC นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งขอเป็น เล่าปี่นะครับ ทดสอบ3ตัวนี้ นะครับไฟนรก เทพอันนี้ผมเลือกเป็นไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ก็ไข่กลงูก็เดี๋ยวไปดูกัน ดูเทพนะครับ ไฟนรก บอก skill ทหารเรือนะครับ เห็นไหมครับ เขาทำ damage ด้วย skill นะครับเขาก็จะมีเขาควายอยู่แล้ว3ตัวนะครับแล้วก็ ยิงออกไปอีก3ตัวก็เป็น2เขานะครับอันนี้เขาที่3แล้วนะครับสุมาเอียนมี3เขาแล้ว สุมาเอียนต้องตายนะครับเขาที่4เอ๊ะหรือผมนับผิด อันนี้ตายแน่นอน อ้าว นี่หรือผมนับผิดวะเอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยวไปดู replay ใหม่เดี๋ยวค่อยนับใหม่นะครับ เรียบร้อยไปยกทัพเลย เดี๋ยวเพื่อความชัวร์เราดู replay อีกสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ เดี๋ยวนะนับเขากันนะครับ ริบองเนี่ยด้วย skill เขาเนี่ยก็จะพ่วงสถานะสลายอยู่แล้วนะครับ อันนี้มีตัวละเขาแล้วนะครับ เอานับเอา มีเขาที่2นะครับ ตอนนี้ทุกตัวฝ่ายศัตรูเนี่ยมี2เขาหมดแล้วเนาะ เขาที่3นะครับเขาที่3เขาที่4เสกเขาที่4ไปแล้วนะครับ เสกสุมาเอียนไป ตัวหลังก็เขาที่4แล้วเหมือนกันนะครับ มันไม่ตายทันทีฮะ ต้องรอจบรอบเหรอ ประหลาด เดี๋ยวดูกันอีกทีนะ เอากันให้เคลียร์ๆไปเลยนะครับลองช่วยกันนับเขาดูเนาะว่ามันโดนไปกี่เขาแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ นี่ออกรู้ทันนะครับไม่โดน อันนี้ไม่มี damage อันนี้ damage นะครับโดน3ตัว มีคนละเขาแล้วนะครับริบองกำลังเสกเขาที่2ใส่ไป ตอนนี้ทุกตัวมี2เขาแล้วนะ สุมาเอียนเนี่ยมี3เสกเขาที่3มาแล้วนะครับตัวอื่นยัง2อยู่ อันนี้เขาที่4ยังไม่ตายนะครับ ตัวอื่นมี3เขาแล้ว จาก skill ของริบองนะครับ แล้วก็เสกเข้าไปอีกเขาหนึ่งตอนนี้สุมาเอียนนี่มี5แล้วตัวข้างหลังเนี่ย4เขาแล้วแน่นอน เมื่อกี้พอดีงานเข้า pause ไว้นิดนึงสรุปยังไงเนี่ยนะเดี๋ยวเอาใหม่นะ ขอดูให้มันเคลียร์อีกรอบนึงนะ ก่อนนิดนึง ตอนนี้มีตัวละเขาแล้วนะครับ แล้วก็รีบองเสกไป2เขาแล้วทุกตัวตอนนี้มี2เขา สุมาเอียนนำไปก่อนเพื่อนนะครับ3เขา เขาที่4สุมาเอียนนะครับ ยังไม่ตายนะ ยีบองใส่ไป5ละ6สุมาเอียนมี6แต่ตัวหลังมี4ละ มันไม่ตายทันทีเนาะ ต้องรอจบรอบเหรอ รอท้ายรอบ ก็อันนี้โอเคน่าจะเคลียร์เดี๋ยวผมทดสอบอันนี้อีกอันหนึ่ง ผมว่าอันนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรผมว่ามันแปลกๆนะ เดี๋ยว ผมลองเซตนี้ ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดูENC เดี๋ยวผมลองแบบนี้ก่อนง่ายกว่า บัฟต่อสู้นะครับไฟนรก ลกซุนยิง เนี่ยเข่าไม่ออกงงไหม อันนี้รู้ทันไม่นับ ยิงอันเนี้ยเข่าไม่ออกคือผมเข้าใจว่าพอมันมีเกราะอ่ะ มันเลยไม่ติดเข่าหรือเปล่า ลองดู อันนี้ยิงโดนนะครับแต่มันตายเลย เนี่ย สร้าง damage แต่ คือการทำงานเนี่ยต้องยิงให้เลือดแดงลดอ่ะ คือถ้ายิงติดเกราะไฟนรกไม่ทำงาน อันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะมันตอนแรกผมนึกว่าบั๊ก เนี่ยถ้ามีเกราะไฟนรกไม่ทำงานนะครับโอเคเป็นความรู้ใหม่ที่ดี ใจเย็นสิจ๊ะ ใจเย็นจ้ะ รีวิวอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่ง กี่เขาแล้วเนี่ย งง ไม่ได้นับเลย เขาที่สี่ไหม ถ้าติดโซ่มันจะแพ้เขาตัวข้างๆป่ะ ไม่เว้ย อันนี้ติดโซ่ หนึ่ง โอ้มันนับตัวเดียวฮะ นึกว่าจะแจกเขาถ้าได้โซ่มา อ่ะดูอันนี้ โดนน้ำมันอันหนึ่งมันไม่ตาย ออกมือแล้ว ตายแล้วมั้ง อ๋อตาย ท่านก็ลองที่อยากจะใช้นะครับก็ลองคิดดูว่ามัน work ไหมเนาะเพราะว่า คือมันก็มีเราก็มีโอกาสที่เราจะตายก่อนด้วยเหมือนกันเนาะตอนนั้นตัวที่ผมว่ามัน work อะที่ผมเจอมาเนี่ยเขาใช้ SP ศูนย์สร้างเสียง แล้ว skill ปลุกตื่นคือถ้าเพื่อนในทีมได้รับการ heal ครับเขาก็จะออก damage เป็น skill ปลุกใส่ขุนฝ่ายตรงข้าม2ตัวซึ่งเขามันนับ damage เนาะ แล้ว damage มันก็ค่อนข้างแรงอยู่แล้วมันก็เข้าแล้วมันก็นับเป็นมันก็ติดเขาเลยนะครับก็อันนี้ลองไป apply ดูนะว่ามัน โอเคไหมอะไรเงี้ยก็ ลองดูกันอีกทีไหม เผื่อ จะได้ชัดๆกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าถ้ามันกลางเกราะเนี่ย มันไม่นับเขาเว้ย เดี๋ยวผมกรอเร็วๆแล้วกัน ลองดู เนี่ยติดเกราะไม่ติดเขานะครับ ยิงไปเถอะ อะไรเงี้ยนับหนึ่ง หงเย่มีหนึ่งเขาละ เดี๋ยวผมนับที่หงเย่นะ เราปีก็มีหนึ่งแล้ว หงเย่สอง เราปีสอง สาม เราปีมีสามเขานะครับสี่เขาที่สี่ไป หงเย่สามนะ ไม่โดนอีก ผมใส่ม้าหลบไว้ นี่3เขานะครับ 4ไป ไม่ไปหรือผมนับผิดเอาเนี่ยอันนี้4แน่นอนอ่ะเอ้า ไปสรุปจังหวะที่มันจะตายเนี่ยผมก็ไม่รู้เนาะมันตายเลยหรือว่ามันรอจบรอบหรือยังไงเนาะแต่ก็อยู่ประมาณ4ครั้ง5ครั้งอะครับผมว่าไม่เกินเนี้ยก็ลองดูแล้วกัน ผมก็คงยังไม่ใช้ไปก่อนเนาะผมเคยเอาไปใช้แล้วมันสำหรับผมมันไม่ค่อย work ก็จบรีวิวเทพไฟนรกประมาณนี้นะครับสำหรับ ทหารเรือนะครับลอง test ให้ดู2ตัวก็ดังนี้ขอบคุณครับ